พี่รีวิวฉี่ทุกวันไม่เบื่อบ้างหรอ คอมเมนต์นี้ทำเอาตกใจไปเลยค่ะ แต่คิดว่าน้องน่าจะหมายถึงสีใช่ไหมล่ะ ถ้าหมายถึงสีบอกเลยว่าไม่เบื่อเลยค่ะ เพราะว่าวงการสีไม้มีอะไรมากกว่าที่คุณคิดเยอะ อย่างเช่นตัวนี้ก็เป็นสีไม้ลบได้ ที่ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นแบรนด์แรก ๆ เลยค่ะที่ผลิตออกมาจะเป็นของยี่ห้อ
ก็
iPlant นะคะ ตัวนี้มีให้เลือกแต่ 12 สีจนถึง 36 สี พร้อมด้วยไซส์จัมโบ้พิเศษ 12 สีค่ะ โทนสีข้างในจะเป็นแนวสดใสน่าใช้ มีกบเหลาแถมให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้ แต่ความพิเศษคือไซส์จัมโบ้ค่ะทุกคน เพราะว่ามันเป็นไซส์ที่ใหญ่มากๆ ถ้าถามว่าเหมาะสมกับใคร ก็ต้องบอกว่าเป็นน้องอนุบาลนะคะ เพราะว่าไซส์ใหญ่จับง่ายมากๆ ตอน test ตัวเนื้อสีจะบอกว่ามีความแข็งเล็กน้อยค่ะ ส่วนโทนสีจะเป็นแนวสดใส ใครที่ไม่ชอบแนวสดใสก็ต้อง say no ไปเลยนะจ๊ะ อาจจะต้องไปใช้แบรนด์อื่นๆ อย่างเช่นมาตอาเป็นต้นค่ะ แต่ว่าตัวนี้คือตอบโจทย์มากสำหรับคนที่อยากใช้และลบได้เลยทันที เดี๋ยวพี่จะมา test ให้ดูกันนะคะว่ามันลบได้จริงหรือเปล่า ด้วยการวาดรูปน้องปลาวาฬสุดน่ารัก เอาจริงพอลองใช้โทนสีก็ไม่ได้แย่นะ เนื้อสีก็ถือว่านุ่มอยู่ระบายง่ายค่ะทุกคนอ่ะลองมาที่ไพ่ของเรากันดีกว่าก็คือยางลบนั่นเอง ลองมาใช้ยางลบตรงตูดของเขาลองลบดูกันนะคะ คือต้องบอกว่าตัวเดียวสามารถลบได้ทุกสีเลยค่ะ ไม่จำเป็นว่าเป็นสีเขียวต้องลบสีเขียวอย่างเดียวนะ ใครอยากได้ก็ไปตามได้เลยจ้า